ที่บ่ขึ้นนี่ที่บ่นั่น
สวัสดีครับ มื้อนี้วันพฤหัส มื้อนี้วันอาทิตย์ที่5นะครับพฤศจิกายน2566ครับ ผมยังอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นตลาดที่ใหญ่เง่า นะครับได้ต่อไปเป็นคลิปที่ 4นะครับต่อไป เป็นคลิปที่4
เหลือแม่นเท่าไหร่
ของหอยเอกกำลังเบิ่งกัน ไงโปะ ต่อเพิ่นบ่ ต่ออยู่ เอากำลังต่อไงโปะกำลังต่อ โอ้มาพี่แล้ว แม่สวยๆนี่ของผู้ใดเนาะนี่แม่สวยๆ
ได้บ่ เอาไปอีก500ได้บ่
กำลังต่อกันอยู่
นี่ยัง500
โค้งสามบักขาวใหญ่
ครับ ประมาณ5 เดือนแล้ว
สมบูรณ์ขนาดเลย เปิดเท่าไหร่ล่ะครับยังไงนี่
แล้วครับ
เปิดเท่าไหร่ล่ะนี่
47,000ครับ
47,000สาวใหญ่เลย40,000เอา47สูงประมาณจัก150ขึ้น150ขึ้นนะครับเป็นแม่สาวนะครับเลือสาวใหญ่จักหน่อย นะครับเอา47บือเรื่องได้แข้งขาดีบ่มีตำหนินะครับเอา ได้บ่มีตำหนิยัง นี่ บ่มีตำหนิเนาะ
บอครับผมขอตัวนี้
อ่างใหญ่ดีลึกสูงดีร้อยเท่าไรก็ความสูงนี่
150ขึ้นครับ
150ขึ้นถือว่าใหญ่ถือว่าใหญ่ บักใหญ่เลยนี่
5 เดือน กันตรวจท้องเลยไปตรวจเลยไปซื้อกับตรวจเลยผมนี่ว่าต้องเอากัน อะไรรุ่งตัวนึงขาวน่ะ
ตัวแม่ลูกแดงๆแม่นบ่
แม่นครับแต่ว่าขายลูกมันแล้ว
โอ้ขายลูกแล้ว
เหลือแม่มันน้องขาวนี่
เท่าใดขาวๆนี่
2,500ครับ
2,500
12,500นึงซื้อ
12,500เพิ่นเป็นแม่สาวบ่หรือแยก
บ่แม่ห้างขายลูกมันแล้วครับ
โอ้แม่แยกลูก
แยกลูกแล้ว
12,500 130ได้ความสูงเพิ่น
ครับ
สีขาวๆ12,100ถูก ถือว่าถูกนะครับเด้อแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
มีตรงนี้
12,500เอาขาวๆเด้อได้ลูกว่าตัวหนึ่งครับ ได้ลูกมาตัวหนึ่งแยกไปแล้วเด้อ12,500เอาบาทนี้แม่แดงๆนี่เด้บาทนี้ เท่าใดบาทนี้
แดง14,500ครับ
14,500
เอาลูก
แม่แดงๆนี่14,500
ต่อได้
ต่อได้
ครับ
ไอ้โตคือว่าต่อได้ต่อหมื่นเลย14,500เอาประมาณจัก130แข้งขามีนี่แยกลูกเพิ่นได้ลูกมาจักตัวครับเนี่ย ได้ลูกมาสองตัวเนาะ ได้ลูกมาสองตัวสีแดงๆนะครับ14,500เด้อเอาลูกเพิ่นแยกไปแล้ว14,500อันนี้12,500นี่เนาะ ขาวๆนี่ บัดนี้แม่ใหญ่ๆนั่นเท่าไหร่ก็ 47,000 47,000เนาะ
47,000 กันท้อง
47,000 47,000
เอาเลยครับ
เอาเบอร์โทรเบอร์ไหนครับบัดนี้
นี่ตัวนึงครับนี่
มันยังมีอยู่บ่ ยังมีตัวนี้อยู่ เท่าใดแล้วครับตัวนี้
3,500
13,500สูงร้อยเท่าไหร่นี่
125บวก
125บวก13,500ถูกเพิ่นเป็นแม่สาวบ่ครับบ่
แม่สาว
แม่สาว13,500ถูกตัวเสมอนี่เนาะ บ่มีตำหนิเอา ไม่มีตำหนิเอาบาทนี้ หมดแล้ว เบอร์โทรเลยครับบัด
086
เดี๋ยวเด้อ
ย้อนแสงหรือ
เบอร์โทรครับ
086ครับ
086
227
227
6983
6983
ครับผม
ยังไงนี่ 47,000เอา
ครับ
ห้อยเอก
ร่องคำ
ร้อยเอก ล่องคำ
ครับผม100 โลส่งฟรีครับ
100 โลส่งฟรี
ครับ
โทรมาเลยเนาะ
ครับผมครับ
100 โลส่งฟรี
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ยังต่อกันอยู่บ่ครับนี่
ครับ
โอ้ผลยังต่อตัวนี้เด้
มันว่าดูคางบ่ดีก็ได้บ่อยากลง
มีแต่ดูข่างอย่างเดียว
นี่แต่ดูคางอย่างเดียว
เท่าไหร่แล้วครับ
ราคามันก็19,500
เนี่ย19,500แต่ว่ามีดูข่างสุดบ่
เออ
อยู่ข้างซ้ายเนาะ
ข้างขวาเออ
ซ้ายข้างซ้ายเอา19,500นะครับประมาณจัก130ขึ้น เบอร์เรื่องได้แข้งขาวิ่งเพิ่นเป็นแม่สาวบ่
เป็นแม่ลูกนึงแล้วครับ
โอ้ได้ลูกหนึ่งแล้วแยกไปแล้วเนาะ แม่ลูกหนึ่งแยกไปแล้ว19,500นะครับเด้อ
500
19,500แต่ว่าเพิ่นนี่มีดูกสวงเนาะ
แม่น
ดูกสวงข้างนี้แหละครับเอาบ่สมบูรณ์ปานใดเนาะ เอาแต่ว่าละ
แม่มันเหยียบกันหน่อย
โอ้แม่เหยียบแต่น้อย ได้ลูกหนึ่งนะครับเด้อแยกไปแล้วเอาทั้งไตก็ดีแข้งขาบ่ถกบ่ถอนเนาะ
บ่ครับเรื่องอื่นบ่มี
บ่มีเลยมีแต่ดูกสวงอย่างเดียว
ครับมีแต่ลูกสวงอย่างเดียว
19,500ยังต่อรองได้เนาะ หมดแล้ว
หมดแล้วต่อรองได้อยู่บ่หลาย
หมดแล้วต่อรองได้บ่หลายเบอ
โอ้ขายด้วยงาน
ร์โทรครับ
เบอร์โทร
061
129
129 1419เอา 19,500 โทรมาเลยห้อยหยังครับ
หยุดครับ
ห้อยยุดจากไสครับ
จากดงพยุง
โอ้ดงพยุงเนาะโทรมาเบอร์นี้เด้อถูกๆเลย เอาห้อยยุดเนาะนี่เนาะ อันนี้ห้อยหยังครับนี่
ไม่หยุด อันเดียวกันนี่แหละครับไม่เดียวกัน
อันเดียวกันห้อยยุด ตรงปกก็ตัวห้อยยุดนี่
ครับครับ
<laughs> เอา
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ เอาแม่นี่เด้อสั่น 17,500ประมาณจัก125ขึ้น บ่มีตำหนิแข้งขาก็ได้ ถึก
หางขาวจะไม่
โอ้หางคนขาว 17,500เอา 17,000เด้อแม่นี่เด้อเอา โทรมาเลยอยากได้เนาะ อยากได้เลย เอาไปใส่สวยๆบาดนี่ ผู้จูงก็สวย บ่ ลงบ่สิลงให้ อันนี้ 17,500เนาะ 17,500นี่เนาะ
17,500ครับ
เบอร์เก้านี่ละเนาะ
เบอร์เก้าเนี่ยครับ
เบอร์น้ำแม่นี่ละห้อยยุดนี่ละ
แม่น ครับ
แม่นห้อยยุดบ่ของ
แม่นครับ
แม่เนาะเบอร์นี่เด้อ
เบอร์นี่ละ
เอาโทรมาเบอร์นี่ละ แม่นี่ลงให้เราเด้อเนาะ โอ้ผู้นี่เนาะผู้จูง มาขายงัวหรือมาขายเสื้อผ้าเด้อนะ
เจ้าพ่อใหญ่แม่ลูกแม่
เมเสิร์ต มาขายงัวหรือมาขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้าอาชีพเสริม
ขายเสื้อผ้าครับขาย
ใส่ห้องห้อยยอด
แม่ลูกกัน
แม่ลูก
เขากับลูก
เข้ากับลูก ห้อยบุญเด้อ
แม่นรับแม่นเบิดละแม่นเบิดละพ่ออยู่นี่ ขายเลย
แม่ลูกเท่าไหร่ครับ
แม่ลูก37,500ครับ
37ลูก ผู้เนาะลูกผู้ลูกสองลูกสาม
ลูกตัวที่สองนี่ครับ
ตัวที่สองหัวนั่นโลนนี่เนาะเป็นลูกตัวที่สองให้ลูกสีแดงดีตัวผู้ด้วยครับเด้อ เชื่องดีตัวเถอะเนาะ
ครับเชื่องครับ
เชื่องหัวนั่นโลนเป็นตัวเลี้ยงด้วยครับเด้อเอา ชึบแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ สูงเท่าไหร่ครับ
สูง148
148แม่เพิ่นเนาะอ่างทองใหญ่เนาะ ออกโค้งๆจังหน่อยเนาะหางยาว
ลูกกินนมอยู่
ลูกกินนม พ่อใหญ่น้อยบ่ผู้ใดนี่ โมแมน ลูกผู้เด้อ ชึบในราคา
37,500
37,500เนาะแม่ลูกเด้อครับ37,500ต่อรองได้อยู่ ใส่อีกครับบาทนี่
เท่านี้เหรอครับ
เอาเบอร์โทรครับ
082
082
308
308
1146
1146ทายถือตัวงัวบ่นี่บ่เห็นหูบ่ได้เหลื่อมตาแล้ว แดดซองเอาห้อยยอดน้ำมนต์ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ ยายบุญ ยายบุญ พ่อยายบุญ ใส่เหรอ ตัวไหนเหรอ
บ่แม่นบ่ครับ
ฮะ
36คู่นี่
คู่นี่บ่ แม่ลูกบ่ห้อยบุญนี่ แม่ลูกบ่ห้อยบุญ
ครับ
แม่ลูกบ่นี่
แม่ลูก
เท่าใดล่ะแม่ลูก เท่าใด
แม่ลูกอยู่
บ่แม่นแล้วนี่เนาะ เปิดจังใดเหรอ โอ้ยคนขายผายเลย คนบ่ได้ขายงัว
ตู้
ฮะ คนขายงัวบ่ได้ขายผาเด้โอ้คนขายผาบ่ได้ขายงัว เท่าใดก็แม่นี่ เปิดเท่าใด แม่นี่เปิดเท่าใดนี่ ของยายเสิร์ชบ่
ของผมแม่ลูก50กว่า
ใส่เหรอเอาพี่ก่อน50เท่าใดครับ
ไปซื้อของในบ้านเขา
52แม่ลูก52นะครับ เอาเป็นลูก ตัวเมียเนาะ ลูกเมียสีแดงๆเด้อแม่ลูก52อันนี้เป็นลูกแรกลูกสองเพิ่นเนี่ย ลูกสองเพิ่นบ่ ลูกตัวที่สองสีแดงๆเป็นตัวเมียนะครับเด้อ นั่นแม่เพิ่น52เอาแม่เพิ่นกะติร้อยเท่าไหร่40ขึ้น ลูกเพิ่นกะติร้อยเท่าไหร่30บ่ ประมาณนี้เด้อแม่ลูกลูกตัวที่สองเนาะ แข้งขาเพิ่นดีบ่มีตำหนิ ดีหมด แต่ให้ลูกดี
บ่มีตำหนิ
ให้ลูกสีแดงดีเลยแข้งขาดี เอานี่นะครับเด้อแม่เพิ่นเด้อตำหนิบ่มีนี่ลูกเพิ่น นี่ลูกสีแดงๆ52,000เนาะ52,000นะครับเบอร์โทรครับบัดนี้
085ครับ
085 003
9366
003 9366สุดท้าย4ตัว9366 52,000ต่อรองได้ โทรมาเลย โทรได้เลยเด้อเอา ห้อยบุญ
ครับ
น้ำมนต์
คนเดิมนะ
คนเดิมน้ำมนต์เอา
ครับสวัสดีครับ
โทรมาเลยครับ ยายเสิร์ชเราบ่มีเบอร์ลูกเขยเรามาบ่นี่ มาบ่ กันบ่มาเราบ่มีเบอร์เลย กันบ่เบอร์ยายบุญลง เบิ่งกันอยู่ แม่ลูก กำลังต่อกันอยู่ เอาไปใส่ครับบัดนี้งัวผูกไว้แล้ว <laughs> บ่อยู่ทั้งคุณ โอ้ย มีบ่ในเป้า เท่าใดครับเนี่ย
ตัวนี้27,500
27,500เป็นแม่สาวเนาะ แม่สาว27,500สูงเท่าใดแม่เป้า
ตัว140
140เนาะอายุประมาณปีกว่าบ่27,500แข้งขาบ่มีตำหนิหยังจักแนว
ถอนประกันให้
ตกถอนประกันไหนเด้อสีแดงดี27,500เด้อของแม่เป้าเด้อเป็นแม่สาวเอาปีกว่าๆนะครับ ตัวนั้นแม่นบ่ครับนี่
แม่น
ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้35,500
30,000 กับ 500บ่เป็น5,000เนาะ
จ้า500 500
30,500นะครับเป็นแม่สาวคือกัน อันนี้สิบ่แม่น2 ปีไปนี่
สองแล้วสองแล้ว
สองแล้วสูงเท่าไหร่ในเป้า
150
150นะครับแข้งขาเดียวมีตรงนี้ บือลึงได้ลำตัวยาวๆ เอาหางยาวๆนี่แหละเนาะเอาสมบูรณ์สมบูรณ์ นะครับนี่ ชบโอ้ยนิ่งดีเนาะติดแสงแดดสวยๆ อันนั้น27,500แม่นั่นแม่นี่
แม่นี่35,000
30,000 กับ 500ได้ครับเด้อ เบอร์โทรไงเป้าครับ
รถ097
097
352
352
1948
1948
จ้าแม่เป้าน้ำ
เอาโทรมาเลย3 กับ 30,000 กับ 500 แม่นั่น27,000
จ้า
กับ 500สองตัว แม่เป้า
แม่เป้าน้ำมนต์ค่ะ
นามนคนเดิม
จ้า
เอาขอบคุณหลายๆนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
เอาของผู้ใดนี่ น้อยๆบ่ถึงหมื่นบ่นี่ หรือแม่ลูกบ่ โอ้แม่ลูก เอาคนที่ ขึ้นรถแล้ว
ถ้ามันสมก็ซื้อได้
ฮะ บ่
จะไปถามอย่างนั้น
แม่ส้มเช้ามีบ่
เอาไอ้นั่นให้พ่อสักขวดไหมลูก ขายแล้ว
ใส่แม่ ใส่ครับมีบ่ทางพี่ แต่ก็เป็นของห้อย ฮะ ตัวไหนครับ แม่ลูก นี่ผมหาเจ้าของอ่ะบ่เห็น นี่ใส่แล้วบ่นี่ นี่บ่ สีมุม สีมุมบักตาลนี่บ่ นี่เอา โอ้โครงสร้างใหญ่เลยบาทนี่ ยาวกะยาว ใหญ่กะใหญ่บาทนี่เอาแม่ลูก ลูกผู้บ่ครับ
มาเป็นบ่มา
มาอยู่ครับ
ไปหุ่นหน้าบัน
เออ
ตัวนี้เท่าไหร่นี่
35 35,000แม่ลูก ใหญ่เลย35,000นี่ โค้งสร้างใหญ่เลย อันนี้เป็นลูกตัวผู้หรือตัวเมียครับนี่ โอ้ตัวผู้เป็นลูกแรกลูกสองเพิ่นบ่เอาเป็นลูกตัวที่สอง
โอ้ตัวนี้บ่ลูกที่สอง
ลูกที่สองนะครับเอา เป็นตัวผู้ลูกที่สองแม่เพิ่นก็ติร้อยเท่าไร50พุ่นบ่ บ่มีตำหนิหยังเนาะทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ ราคา35,000ใหญ่ๆนี่ถือว่าถูกเลยครับเด้อเอาพี่น้องก็ไปเลี้ยงเลยให้ลูกดีเด้อสีมุมบักตาลโค้งสร้างใหญ่ๆ35,000เนาะครับเนาะ35,000เอาน้ำกล้องมาแล้วเอาบ่เป็นหยังเด้อ ครับ35,000เอาตัวเดียวนี่เนาะ
เปิดไว้
โคมเดียว
คุยกันได้
เอาเบอร์โทรครับบ้านนี่
093
093
092
092
0611
0611
พ่อนิด
แม่ลูก เอา
แมน
35,000พ่อนิด อำเภอ
อำเภอห้วยพึ่ง
ห้วยพึ่ง
ตำบลขบงของเฮานี่ละ
โอ้พ่อนิดนี่นะ
แมน
โอ้ที่รูปหล่อๆนี่เนาะ
เช่ารอละชั่วมือนี่
ใส่หมวก เอาขอบคุณหลายเด้อ เท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้52ครับ
52แม่ลูกไทโลเล่เอาลูกเพิ่นขึ้นใหญ่ครับแต่
ครับ ครับ ไงอยู่ครับกินร่มครับ
กินนมบ่ เพิ่นจังใหญ่
ครับ
เป็นขึ้นใหญ่ครับเนี่ยเป็นตัวผู้บ่ครับบ่
ครับเป็นตัวผู้ครับ
ป้าขึ้นใหญ่ลูกเพิ่นเนาะ
ครับ
ป้าโตใหญ่ที่ซ้ำแม่แล้ว
ครับ
ลูกตัวที่สองบ่ครับนี่
ตัวแรกครับตัวแรก
โอ้เป็นลูกแรกเพิ่น
ครับ
เปิดเท่าไหร่แล้วครับนี่
52,000ครับ
52,000เนาะ
ครับ
แม่เช่าเล่ลูกกับเช่าเล่52,000แม่ก็400เท่าไหร่ครับนี่
135บวก
135บวกเนาะ
มาแล้วหัวเนี่ยรับประกัน
135บวก
มาแล้ว
เบอร์หมดแล้ว
ครับ
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรจะได้ให้เบอร์โทรเจ้า
<laughs>
063
063
63
63
45
45
629
629
สนใจโทรมาเลยเบอร์นี้ครับ
เบอร์นี่แหละ
ครับ 52,000ครับห้อยล้มครับ
52,000ห้อยร่ม ห้วยพึ่ง
ห้วยเพิ่งครับ
กาฬสินธุ์
ครับ
ขอบคุณหลายนะครับเด้อ เอาแถมให้ตัวหนึ่ง
อะไรครับ
แถมให้ตัวหนึ่งควายผมทายอยู่หันเพิ่นเปิดเพลง
เพราะว่ามันติดนิโก้แล้วแม่หนึ่ง
ผมเลยหนีมาพี่เพิ่นเปิดเพลงผมตีลิขสิทธิ์เพลงหันนะ
โอ้
เอางัวบ่ทันหมดแต่ว่าเอาบ่เป็นหยังเอา
ครับ
แม่
กล้วยผู
ตัวผู้
2 ปี 6 เดือน
2 ปี 6 เดือน
ขาทึม
ขาถึมขาใหญ่ๆ ห้องข้อก็ได้เนาะ ของถุงเท้าก็มีสูงเท่าไหร่ครับ
สูง140บวกอยู่ครับ
140ด้วยครับอายุเท่าไหร่เนี่ยครับเนี่ย
อายุ2 ปี 6 เดือนครับ
2 ปี 6 เดือนเนาะเป็นลูกเบิ่มเนาะ
ครับ
2 ปี 6 เดือนเอาถือว่าสมบูรณ์ดีเด้อสวยก็สวยหน้าตาเพิ่นเนาะรูปหล่อตัวนี้เนาะ
ครับหน้าตารอดี
หน้าตาจำขอบตาได้เนาะ
ครับผม
ตาแต้มแจ่มจำบ่ เอานี่ ชึบเอาเบิ่งคักๆโอ้เล็บใหญ่สมบูรณ์ นี่ครับ ชึบเอาอ้อมๆเบิ่งเด้อ เอาถือว่าสมบูรณ์เนาะครับเนาะเอาในราคา
57,000ครับ
57,000เนาะ
ครับ
57,000เบอร์โทรครับ
064
064
126
126
7327ครับ
7327เอาห้อยหยังครับ
ห้อยตั้มครับ
ห้อยต่ำโทรมาเลยอยู่ไสครับห้อยต่ำ
อยู่อำเภอคำม่วงกาฬสินธุ์เท่านี้ครับ
คำม่วงกาฬสินธุ์เนาะ
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ครับผมครับ
ขอจบซ้ำนี้นะครับกระเบื้องมดนะครับแถมควายให้ตัวหนึ่ง อ๋อนี่มาฮอดพี่แล้วครับตลาดยาวมันจัก800 เมตร500 เมตร800 เมตร เอางัว กับควายเข้าประมาณอาทิตย์ละ 10,500ประมาณ 1,500 โตขึ้นไปนะครับ เอาก็ถือว่าเป็นตลาดใหญ่และก็หลาย เอาขอบคุณพี่น้องนะครับผมได้ซีคลิปก็ขอพี่น้องติดตามเบื้องทึ่งซีคลิปด้วยครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ